ARTventure
Original around the world.
Art Art ARTventure
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับรายการ
อาร์ตเวนเจอ
ARTventure เจ็บเจ็บเจ็บ
ร์
ลับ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 โอ้ ไหนคุณนัท
ครับผม
อ่าอาจจะงง อาจจะงงว่าคุณเอ็มหายไปไหน คุณเอ็มติดภารกิจอีกแล้วครับ วันนี้ผม bigdel แล้วก็
ใส่ท็อกครับ
zitok ครับน้องฮัทมาหลายเทปแล้ว อาสาพามาดำเนินรายการกันแทนก่อนวันนี้นะนี่เรามาอยู่ที่ไหนกันนัท
ตลาดนัดเที่ยวทางด่วน
อ่าตลาดนัดเลียบทางด่วน หรือเขาเรียกว่าตลาดเลียบด่วนเคยมายัง
ยังไม่เคยครับพี่ครั้งแรก
อ่ามันเป็นตลาดเปิดใหม่นะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะคล้ายๆกับตลาดนัดรถไฟอ่ะ
ครับผม
แล้วคนที่นู่นน่ะเขาก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย ที่พี่พาฮัทมาวันนี้คือว่าเราจะมาทำ graffiti กัน
ครับผม
นี่ ATM Spray นะ มันมีที่เหลือพี่ให้ทีมงานเราคนหนึ่งชื่อคุณโซยตีรู้จักอ่ะ
ครับ รู้จักครับ
เออโซยตีก็เล่นดนตรีที่นี่ด้วย แล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันมีที่นี้ให้พ่น graffiti ได้ ก็เลยชวนน้องฮัทเข้ามาด้วย
ได้ครับ
นะได้ตีตีเข้ามาดิตีเข้ามานะไหนตีไหนมาดูกันดินี่โซยตีของเรา มันมียังไงนะตีที่เนี่ย
อ๋อมันมีที่มันเป็นมันเป็นร้านร้านร้านเหล้าอะครับ
ไม่ล่ะอ่าแล้ว
แล้วมันมีเขาเขาจะทำร้านใหม่พอดีแล้วมันมันเหลือที่ที่จะทำได้
อ๋อ ก็เลยก็เลยแบบติดต่อมาให้เรามาทำ
ติดต่อได้ ได้ครับพี่
แล้วตีเล่นดนตรีที่นี่นี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่
อยู่ตลาดนี้ประจำ
ครับ
ขายอะไรอ่ะ ขายของ
ขายอ๋อขายของด้วยครับ
ขายของเล่นดนตรีแม่ หลายอย่างจริงนะ เลยแล้วตังค์มาแบ่งพี่บ้างนะ
พี่
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปทำ graffiti กันเนี่ยเต๋
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะพาฮัทไปเดินเล่นด้วยคืนนี้โอเคแล้วอยู่กันยาวๆนะ
ได้ครับพี่
ตีพาพี่ไปดูได้ไหมตรงไหน
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไม่ไกลอ่ะ
ไม่ไกลไม่ไกลพี่เดินไปหน่อยเดียว
อ่ะ ตามมาเดี๋ยวไปดูนะครับว่ากำแพงเป็นยังไงแล้วเราจะทำเป็น graffiti แบบไหนกันดีไปแล้ว จัดไปไปเลยตีลุย
The love in their own palms back to back in a pose similar to Jean-Claude. Superimposed in the poster as both men played in his
เฮ้ยกำแพงตรงนู้นอะเต๋
นี่ครับนี่นี่เลยพี่
อ่า เดี๋ยวไปดูกำแพงที่เราจะไปพ่น ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะพ่นอะไร ก็ตรงนี้อะเต๋
ใช่พี่อีกแล้ว
กำแพงร้านนี้ใช่ป่ะที่เขาจะให้เรามาทำกัน
ได้
กี่บล็อกอ่ะ
สามสองครึ่ง
สองบล็อกครึ่งครับ
อ๋อสองบล็อกครึ่ง เราก็ ต้องทำกันวันนี้นะฮัทพร้อมไหม
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำกันแล้วครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะสอนด้วยว่าเทคนิคในการทำใช่ไหมขั้นตอนแรกเลยก็ต้องขั้นตอนการกลิ้งสี
ครับพี่
อยากพ่นกราฟเป็นหรือเปล่า
อยากพี่
งั้นตีต้องฝึกกลิ้งสีก่อนเลย <laughs> ตีไปกลิ้งสีก่อนเลยเนี่ย
Can't see us like needles in haystacks when
We rock mics, roadies know where to focus the spotlight on D, decisive, and abdominal, then amplify the hypeness with
we rock mic. Light on D side and abdominal then
ครับผมตอนนี้ก็เราเริ่มทำแล้วนะ ผมว่า ผมว่าจะทำตัวเนี้ย ทำเป็นเหมือน production การ์ตูน นี่ซิมสัน ตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้ไงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ปัญหาเอาเอาซิมสันนะฮะ ก็กำลังกลิ้งนะครับกลิ้งสีน้ำตาลไปก่อนเดี๋ยวดูรู้สึกว่า มันจะมีเพื่อนๆแวะตามกันมา ให้กำลังใจกัน ก็ไปดูครับว่างานเสร็จแล้วจะเป็นยังไงผมว่าน่าจะสวยนะข้างๆนี่ก็มีงาน graffiti ของรุ่นน้องทำเอาไว้อยู่เหมือนกันตลาดนี้กลางคืนนี่ เป็นอีกเรื่องนึงใช่ไหมตี
ใช่ครับพี่โหคนเต็มเลยครับ
คนเที่ยวเลยฮะ เออ
ไม่รู้มาทำอะไรกัน
มาซื้อของนะครับ <laughs> เข้ามาซื้อของด้วยตีเล่นดนตรีตรงไหนอ่ะ
ร้านใกล้ๆกันเนี่ยครับ
อ๋อตรงนี้เหรอ
ครับ
ตรงนี้มันเป็นโซนร้านอาหารมาเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับโซนร้านอาหารจะอยู่นู่นตรงนี้จะเป็นโซนโซนร้านเหล้า
อ๋อโซนพวกร้านเหล้านั่งนั่งจิบนั่งกินอะไรใช่ไหม
ใช่ครับ ครับพี่
เคยมาทีนึงเคยมาตีเคยมาพี่มาตรงนู้นเลยมันจะมีเป็นของวินเทจป่ะ
อ๋อใช่ครับพี่เป็นโซนคลองถม
เออ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน
วันวันนี้เยอะพี่วันนี้เยอะวันนี้
เยอะเหรอแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาตอนกลางวันนะก็เป็นอีกภาพพจน์หนึ่งเลยอีกลุคหนึ่งเลยอ่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยเอางานก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อ จัดไป
Pause. Check the way that you can't see us like needles in haystacks when we rock mics. Roadies know where to focus the spotlight on decisive and abdominal, then amplify the hypeness with a beat. By
เป็น ขั้นตอนที่ผมไม่ชอบที่สุดเลยในการ ในการพ่นกราฟนะเพราะมันเหนื่อยแล้วมันก็ร้อนด้วย แต่จะบอกว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ครับพี่
คือถ้าเกิดเราทำ background แบบกลิ้งดีกลิ้งเนียนอ่ะเวลาเราพ่นมันก็จะง่าย แต่คนหลายๆคนน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนก็ จะมองข้ามขั้นตอนนี้ไปผมว่า ควรให้ความสำคัญใช่ไหมครับ การกลิ้งสีนะครับเหมือนกับว่า
ทำให้ งานเราสะอาดขึ้นด้วย
เออใช่เหมือนกับเราเราวาดรูปบน canvas แล้วเราเลือก canvas ที่มันสะอาดอ่ะไม่ได้มีรอยขีดเขียนอยู่แล้วอ่ะงานมันก็จะยิ่งดีขึ้นครับ หรือเรากลิ้งเสร็จแล้วเรากลับเลยไหม
ได้พี่
เอาไหม เจ้าของร้านเขาอาจจะชอบแบบนี้นะเหมือนมาทาสีเขาอย่างเดียว
มินิมอลพี่ minimal
มิมินิ minimal minimal
minimal ไง
minimal art
minimal art
ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับแต่ตากล้องบอกว่า minimal animal หรือเปล่าไม่รู้
Master of ceremony ever born on Canadian soil. Even if I got a sore throat and a cold sore forms at the corner of both lips, making it harder to open my mouth and blurt out these opposites.
ตอนนี้ก็ <laughs> เหนื่อยนะเสร็จขั้นตอนแรกแล้วครับคือการกลิ้งสีเป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เหนื่อยครับพี่
ไม่เหนื่อยนะงั้นนาทำก่อนพี่กลับก่อนนะ <laughs> พี่เหนื่อยแล้ว อ่าเนี่ยเรากลิ้งสีเรียบร้อยรอแห้งแป๊บหนึ่งผมจะเริ่มพ่นแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเราจะทำอะไรนะ น่าจะเป็น มี character ตรงนู้นหนึ่งตัวเดี๋ยวผมพ่น character เองเดี๋ยวฮัทฮัทพ่นชื่อฮัทตรงนี้ใช่ไหม
ได้ครับฟอนต์ครับไซท็อป
แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราพ่นชื่อร้านร้านเนี้ยให้ให้เขาหน่อยแล้วกัน ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันละก็หรือหรือเราจะเหลือไว้แค่นี้ดีเราว่าเหลือแค่นี้เขาก็ชอบแล้วนะครับ
ครับสวยแล้วนะพี่
นี่ก็สวยแล้วเนี่ยเนียนเลยเดี๋ยวไปดูว่างานวันนี้จะจบมาในรูปแบบไหน แต่รับประกันว่าสวยแน่นอนเหมือนเดิม ARTventure นำเสนออีกแล้วครับท่าน ไปดูเดี๋ยวลุยแล้ว
You with this two-man borderline albino crew for your musical needs. Cause over looped up beats, we weave effortlessly. In and out of snares and bass kicks, coming tighter than a share facelift. Do you believe in life?
ครับผมก็นี่นะ ผมร่างเสร็จแล้ว จะเป็นตัวซิมในการ์ตูนซิมสันนะครับโฮเมอร์พ่อซิมสันเป็นการ์ตูนที่ผมชอบดูเนี่ยนานนมเด็กๆแล้วล่ะ ก็เอามาพ่นแล้วเปลี่ยนมือหน่อยให้มันทำแบบเห็นไหมล็อกๆหน่อยครับ ก็เวลาทำอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคให้เวลาผมทำถ้าสังเกตหลายๆคลิปอ่ะผมจะร่าง outline ด้วยสีนึงก่อน เป็นเหมือนเป็นการร่างสเก็ตธรรมดาครับมันอาจจะมีผิดบ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่เราไปเปลี่ยนเอา แล้วก็พอร่างเสร็จปุ๊บอ่ะผมก็จะเอาดำมาตัด ที่เห็นเนี่ยผมจะเอาดำมาตัดตามเส้นที่เราร่างไว้ก่อน แล้วพอเราถมสีถมอะไรเงี้ยไอ้เส้นที่เราร่างมันก็จะหายไปแล้วก็จะเหลือแต่ดำอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคแต่ละคนก็ใช้ไม่เหมือนกัน อย่างอย่างอย่างน้องฮัทเนี่ยก็ทำอยู่เดี๋ยวเราไปคุยกับฮัทดีกว่าว่าฮัทกำลังทำอะไรอยู่ฮัท
ครับผม
อันนี้ อันนี้ฮัทเพิ่งร่างเสร็จเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่กำลังใส่สีฟอนต์แล้วก็ fill in ครับ
อ๋อก็ฮัทก็ใช้วิธีเดียวเหมือนกันพี่
ใช่วิธีร่างเหมือนกัน
อันนี้ใช้ใช้สีอะไรร่างก่อนนะ
สีเป็นสีอ่อนนะครับ
เออใช่ป่ะแล้วเราก็เอาสีเข้มมาตัด
ใช่ ใช่ ใช่ครับมันแล้วแต่คนถนัดด้วยว่าจะใช้สีเข้มหรือสีอ่อน
ใช่เมื่อเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนตอนพวกผมทำคุณเอ็มก็เหมือนกันพวกพี่ชอบแบบพ่นดำเลยไง
ครับ
แล้วพอมาลองใช้เทคนิคนี้มันก็มันก็ work เลยนะมันเหมือนแบบ มันบังคับง่ายอ่ะก็ต้องไปลองฝึกดูครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน
ใช่ แล้วก็ผมว่านี่มันคือประโยชน์ของการกลิ้งสีด้วยถ้าเราไม่กลิ้งสี
อ่าใช่
เราจะงงเส้นอย่างแน่นอน
ถูก ถ้าไม่กลิ้งสีดูดแน่นอนนี่กลิ้งแล้วก็เลยไม่ดูดก็น่าจะโอเค
ใช่แล้วก็ไม่งงเส้นที่เราร่างไว้ด้วย
เออแต่ถ้าเราชิ่งกลับตอนนี้เลยเจ้าของร้านจะงงมากเออเออเราชิ่งกลับตอนนี้เลยไหมแต่เดี๋ยวให้โซยติรับผิดชอบคนเดียวเออเราไม่เกี่ยวเลยนะหรือตากล้องรับผิดชอบด้วยไหม
โอ้ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรนะอ่าเดี๋ยวผมไม่ทำต่อครับท่านต่อต่อไปก็คือการถมสี fill in แล้วแล้วก็มาตัดดำอีกรอบแล้วก็ทำ background เดี๋ยวไปดูกันวันนี้ก็เป็น production ย่อยๆเดี๋ยวเอาภาพให้คุณเอ็มดูด้วยตามมาตามมา
Just tight with Ziploc.
ครับผมตอนนี้อัปเดตการทำงานนะครับผมก็พ่นสีเหลืองสีขาวสีที่มันจะต้องมีอยู่ข้างในอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะพ่นสีดำตัดขอบอีกทีหนึ่งก็จะเป็นอันเสร็จตัวนี้แล้วเดี๋ยวว่าจะพ่นชื่อข้างๆอ่ะเล็กๆไม่ใหญ่มากก็ตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วครับก็เริ่มมีคนแบบมาเริ่มขายของได้เห็นในตลาดก็เริ่มเริ่มจะขายของแล้วนะของพี่นี่ก็ขายอะไรอะไรครับพี่
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ครับอ่าอยู่ใกล้ๆกันเลย
ครับผม
เพื่ออุดหนุนเฟอร์นิเจอร์พี่ไว้ในออฟฟิศเราก็อาจจะเป็นไปได้
อ่าเดี๋ยวโปรโมทให้พี่ด้วย
นะพี่นะ อ่า พี่พี่พี่มีชื่อร้านไหมพี่
เอ่อพาราวูดโปรดักครับ
พาราวูดโปรดักขายพวกเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยครับ วันนั้นผมเคยมาเดินดูแล้วร้านพี่นี่แหละจำได้
อ่า นี่นี่สีสันสีสันไม้จริงดำสีสัน
เออ
It's just a par, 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 par. Tissa, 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 tissa. Patient, patient, patient. Prerequisite. This is a par, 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 par. Tissa, tissa, tissa.
ครับผมตอนนี้ที่ตลาดก็คึกคักมากนะครับถ้าถ้าถ้าแพนกล้องไปดูนะ ก็เริ่มมาขายแล้วตลาดก็จะเปิดประมาณ ประมาณทุ่มหนึ่งไหมใช่ไหมตลาดน่าจะเปิดประมาณทุ่มหนึ่งครับตอนนี้พ่อค้าแม่ขายต่างๆก็เริ่มเอาของมาลงกันแล้วครับ ก็อย่างที่เห็นที่เราคุยกับพี่ร้านข้างๆเนี่ยว่าขายเก้าอี้นะ เป็นพี่ที่นิสัยดีมากเลยนะแล้วก็พูดจาสนุกสนานดีเขาก็ เจอปัญหาน้ำท่วมไปก็ต้องเปลี่ยนอาชีพจากสถาปนิกมาทำอันนี้ครับ ของดีมากผมว่าจะสอยไว้ที่ออฟฟิศเหมือนกันไม่แพงด้วยครับ น่ามาเดินผมว่าตลาดมันอบอุ่นดีอ่ะคนเขาแบบมันไม่ได้ตลาดที่เราจะแบบว่านึกออกมาแบบว่าไปเดินแล้วดูอย่างเดียวมันเหมือนว่าคนมาพูดคุยอะไรเงี้ยแนะนำให้มาแล้วครับใครบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาดูกันได้ส่วนผมก็ต้องไปทำต่อแล้วเดี๋ยวไม่เสร็จ ถ้าไม่เสร็จเนี่ยโดนพี่ที่ร้านด่าแน่นอน
จานมา
To direct your progression, and that's a statement, not a question. It's just a par, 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 par. Tissa, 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 tissa. Patient, patient, patient. Prerequisite. This is a par, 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 par. Tissa, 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 tissa. Patient, patient, patient. Prerequisite. Now, I'm not trying to come across as cynical or jaded, but one thing unique about hip-hop that sometimes I hate is the fact that sixty percent of the cats that come to shows be like, bro, we make rap tracks. Then dig into the knapsacks and pull out a fat stack of raps that they proceed to spit. Not spit meaning
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มทำไปได้เกินครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะรีบทำฟอนต์ทำอะไรต่อให้มันใกล้ๆเสร็จนะ ก่อนที่ มันจะมืดแล้วทำไม่ได้นะ
ของร้านมาแล้วครับ
ว่าไงเจ้าเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อะไรพี่ เดี๋ยวพี่
คุณทำอะไรกันเนี่ย
อ้าวพ่นพ่นกำแพงพี่ก็เขาบอกร้านให้ทำกำแพงไม่ใช่พี่
ใช่เหรอครับ คุณขอขอใครหรือเปล่า
ไอ ผมผมขอแล้วผมถามว่าร้านเออบาร์หรือเปล่า
ไม่ใช่เออบาร์นะ
อันนี้ไม่ใช่เออบาร์พี่
ไม่ใช่เออบาร์น้องผิดที่แล้ว
อ้าวเว้ยกลับเว้ย
ถูกแล้ว
อ๋อถูกกว่าพี่ฟินฟินร้านพี่
<laughs> ถูกแล้วถูกกับฟินบาร์
ฟินบาร์ออนแอร์ใช่พี่อ่าเราอยู่กับพี่เจ้าของร้านพี่ชื่อพี่อะไรครับ
ฟินบาร์ฟินบาร์ออนแอร์ครับผม พี่โอครับผมครับสวัสดีครับ
พี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผมมาทำกับน้องอีกคนนึง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยเจอกันอยู่พี่ใช่ไหมพี่เคยขายของอยู่ที่
เคยเจอกันแล้วเคยเจอกันแล้ว รถไฟรถไฟ
สถานีรถไฟอ่าก็เป็นพี่เจ้าของร้านใจดีที่ให้เรามาทำกันวันนี้นะพี่นะ
ครับผม ครับผม
ร้านพี่เป็นมีขายอะไรยังไงครับเปิดอะไรยังไงวันไหนบ้าง
ก็ทุกอย่างครับที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ๋อ
ครับผม
อ๋อแล้วก็เป็นเปิดวันไหนบ้างพี่
ทุกวันเลยครับไม่มีวันหยุด
อ๋อเปิดทุกวันเลยเหรอครับ
ทุกวันเลยครับ
โซนนี้จะเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเหรอ
ใช่จันทร์ถึงอาทิตย์
อ๋อแล้วจะมีตรงนู้นเป็นแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ในบางครั้งใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อืมก็เนี่ยผมเดี๋ยวผมมาตกแต่งร้านให้พี่นะ
ได้ได้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับผม
เอาให้สวยๆเลยสวยๆโอ้เดี๋ยวผมจัดให้สวยเลยพี่
ครับผม
มากินกันร้านนี้อ่า
ถูกถูก
ถูกไหมพี่
<laughs>
สาวเพียบใช่ร้านนี้สาวๆเยอะนะ
ครับ
ผมมากลางค่ำกลางคืนคนเยอะเหมือนกันแถวนี้ ก็แวะมาหาพี่โอได้ครับร้านนี้ใจดีมากมาดูเนี่ยเดินเข้ามาเลยเห็นงานพวกเรานี้ก็แวะมาร้านนี้เลย
ฟินครับฟินฟิน
นะ ฟินเลยพี่
ฟินแน่นอน
รับรองว่าฟินนะโอ้ยยาวแล้วตากล้องวันนี้ฟินไหม
แน่นอน จัดไป
จบวันนี้คนนี้นะฟินนะ เดี๋ยวผมทำก่อนพี่เดี๋ยวรีบทำให้ขอบคุณมากขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะเจ้าของร้านใจดีแล้วล่ะ
Trying to be rude, I'm just stating the fact that I be hating the raps that be laid into wax these days. So I'm taking it back, but not back to a long gone old school period. Back to a place where you need skills, period. As a participation prerequisite, things like flow, breath control, intellect, and wit. Self-evident for any M C worth of sodium. Till you
เพราะว่าโอเคนะ คิดว่าสวยดี มันโดยที่ไม่ไม่ต้องร่างอ่ะเขาใช้สามารถฉีดสเปรย์ได้เลยเป็นธรรมชาติ คนไม่มีพรสวรรค์ก็คงจะทำแบบนี้ไม่ได้ นะเท่าที่ดูรู้สึกมันมันก็เขาจินตนาการออกในสมองแล้วว่า จะต้องอะไรตรงไหนอยู่ตรงไหนจุดไหน จะต้องเริ่มจากไหน มัน โอเคดีอ่ะดูแล้ว สวย
ก็ดีค่ะดูมีความสามารถค่ะพี่แนนแนนชอบดูอย่างนี้อยู่แล้ว
But some people try to get cute and say that's been done before. It's not innovative. Well, then riddle me this. To be considered creative by that logic, I'm forced to invent a new form of music which I must present. But I already got a type of music that I like. It's called rocking mics. And before I leave it in pursuit of alternate career paths, I'd like to master this craft. I bring innovation through my level of skill. Still skeptical? Well, I expect that you'll redirect your perspective and chill once you chew on this. Cause it's been done. I shouldn't be doing this. That's like saying Coltrane was at fault, bro. 'Cause
ครับผมตอนนี้ก็ ที่คุยกับพี่เจ้าของร้านไปก็ถามชื่อร้านนะครับผมก็พ่นเรียบร้อยว่า ฟินบาร์ออนแอร์เดี๋ยวจะใส่สีอะไรข้างในปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเป็นตึกเป็นอะไรก็ น่าจะเสร็จอยู่นะวันนี้เสร็จไหมครับ
ครับพี่
ทันนะ
ทันครับ
ครับวันนี้ก็เสร็จก็เรามีเวลาอีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง กรุงโรมไม่ได้เสร็จภายในวันเดียวใช่ไหมพี่แต่กำแพงเนี้ยเสร็จภายในวันนี้แน่นอน อ่า <laughs> อะผมบอกแล้วเดี๋ยวนี้กันเอง เดี๋ยวไปดูต่อว่าเสร็จแล้วเป็นไงสวยแน่นอนเบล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 
Patient, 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 prerequisite. Now, I'm not trying to come across as cynical or jaded, but one thing unique about hip-hop that sometimes I hate is the fact that sixty percent of the cats that come to shows be like, bro, we make rap tracks. Then dig into the knapsacks and pull out a fat stack of raps that they proceed to spit.
Not spit meaning rhyme, but spit meaning spit. Lit to really all over my face. It's cool that you're eager, but do give me some space. I'm just off the stage, fresh from rocking the place. I'm tired, I'm sweaty, please give me some space. Not to mention that I have a trouble hearing what you're saying. Right behind you, yeah, that's a D J playing, and there's already raps on those beats, see, which means making out yours is not easy. Better to give me a C D with your tightest three tracks. I'll listen and write you with my feedback. Not to say that I'm against a friendly post-show hello, put it this way, say you play the cello. I'll assume it's safe to say you wouldn't bring that thing to a show in its case, and as soon as the symphony finished, track down Yo-Yo Ma to play.
ตอนนี้ก็อยู่ในการทำ fill in แล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็ตัดเส้นนิดหน่อยนะครับ เราก็ต้องจำให้ได้ว่าเส้นที่เราร่างไว้ แล้วก็เราก็ควรตัดเส้นให้แบบคมอะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อเราตัดเส้นคม เราเก็บเส้น มันจะทำให้งานเรามีค่าแล้วแบบ ดูว่าเรารักงานของเราครับ ก็อยากให้น้องๆลองทำกันนะครับ ไม่มีใครทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เก่ง อยู่กับมัน graffiti ถ้าคุณรัก graffiti graffiti จะอยู่กับคุณในจุดที่ต่ำที่สุด แล้วก็อยู่กับคุณในจุดที่คุณสูงที่สุดครับ ขอบคุณครับ
Feel the same. For my first three years, I was an only child, but I guess to my parents, I was looking lonely wild. I laid up in the crib until one of them said, let's have another kid. To which I replied, hell no, don't do it. But all they heard was, oh, honey.
ตอนนี้งานก็ใกล้เสร็จหมดแล้วนะครับ ถ้าที่ดูก็ตลาดเริ่มจะเปิดแล้ว เราเหลืออีกประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีก็น่าจะเสร็จทันแล้วครับ เดี๋ยวผมกำลังจะพ่นชื่อผมตอนนี้กำลังทำ background แล้ว ก็เป็นงานที่ออกมาบอกว่าวันนี้สนุกมากนะ ได้มาทำ graffiti ได้เจอผู้คนได้มาทำแบบไม่รู้ดิผมรู้สึกว่ามันกันเองดีอะแล้วก็วันนี้เป็นการพ่นกราฟที่ไม่เกรงเลยครับ ก็ไปดูกันต่อว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินดูตลาดด้วย มาที่เขาบอกว่าช้างเผือกนะ
ช้างเผือกช้างเผือก
อ่าเดี๋ยวไปดูว่ามันเผือก
ร้านนมร้านนม
อะไรนะ
ร้านนมต้องไปกินนม
ร้าน ร้านนมเหรอ
นมอร่อยพี่ที่นี่
อะไรนมอร่อย
นมอร่อย
เฮ้ยจริงเปล่า
จริง
ไม่โกหกนะ
ไม่โกหกอร่อยมาก
เออตากล้องบอกว่านมอร่อยแล้วจะไปดูว่านมอร่อยจริงหรือเปล่า นมชมพูด้วย นมชมพูเย็นอร่อยมากเขาบอกกันร้านนี้
เฮ้ย อ่า <laughs>
<laughs> จัดมา
I'm not for those of you who might be a little dumber. That makes me her ugly brother. And that's what this song is about. So if you got a sibling hotter than you scream and shout, it's really not a reason to be feeling blue, 'cause me and Format know what you're going through. So the years pass, and like B-boys, me and my sister mature. At high school, I rolled with the nerds, puny kid with orthodontic work and glasses. My sister's the polar opposite, cutting classes, smoking grass in bathrooms with heavy metal dropouts. How can I put it? She was a knockout.
Now get off the phone with the shrink's receptionist, because I'm not incestuous. It's just I think it's safe to guess that it's not my sister's in-depth political perspectives. It's so fascinating. To these Tasmanian devil tattoo, Budweiser shotgun, and contemporary cavemen. I'm not bitter, my sister's hotter than me. I had a crappy hand in the genetic lottery. My parents laugh and say I was the practice run. Then my mom feels bad and says, you have inner beauty, son. What is
ครับ ก็เจ้าของร้านเขาก็ชอบใช่ไหมที่ตีบอกเมื่อกี้
ใช่ครับพี่
แต่ว่าเนี่ยเราจะไปเดินตลาดกันต่อ แต่ทีนี้มันมีประเด็นอ่ะ
เวลาใช่ไหมพี่
ใช่เวลาในรายการเรามันไม่พอเนี่ยมันก็เต็มเวลาแล้วอะยังไงดีอะตี
อาทิตย์หน้าเลยครับ
ต่อที่หน้า
อาทิตย์หน้าครับ
หรือตีจะซื้อเวลาต่อไหมเฮ้ยไม่แพง
เอ่อ <laughs>
เอาวะตีซื้อเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายเอาชั่วโมงนึงเอาเป็นว่าต่อสัปดาห์หน้าแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับพี่ ตอนนี้นะ ครับพี่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะพาไปดูว่าตลาดเนี่ยมันดีนะเอาวันนี้เอาแบบเซิร์ฟ survey ตอนกลางวันไปก่อน
ครับ
สัปดาห์หน้าจะพาไปดูตอนกลางคืน เสียดายคุณเอ็มไม่ได้มาพลาดสองเทปเลย
ใช่
ถ้าพี่เอ็มมานี่ยาวทำกันยาว
เสียดายมาก ยาว
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไปเราต้องขอบคุณใครเต๋
ใช่ เอ ที เอ็ม ครับ
อ่าแน่นอนสีสเปรย์ดีนะครับขอบคุณคุณเมงมากนะครับ ที่ภาษาให้สีเรามาทำวันนี้ ไปแล้วครับ จากลาไปก่อน ARTventure ติดชมรายการแล้วก็เข้ามาได้ใน Facebook ของเรานะครับ artventure dot tv หรือจะเป็น Gmail ก็ได้ artventuretv at gmail dot com นะเขียนเข้ามาดูเข้ามาใครมาตลาดนี้ก็แวะมาดูได้
ครับครับ ครับพี่
เต๋ขายของใช่ไหม
ขายครับ
ล็อกอะไรมีมีชื่อล็อกป่ะ
อี หนึ่งศูนย์แปด
อะไรนะ
อี หนึ่งศูนย์แปด
อี หนึ่งศูนย์แปด
ครับ
อี หนึ่งศูนย์แปด มาสนับสนุนซื้อก็ได้เสื้อผ้าเด็กเหรอ
เสื้อผ้าเด็กกับผู้หญิง
ไอ้พา
เดี๋ยวจะขายของผู้หญิงแล้ว
เอาเหรอ
ครับ
ตีจะเป็นจะแต่งจะแต่งหญิงแล้วฮะ
ครับพี่
<laughs> ไปแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันใหม่บลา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  ARTventure
Scream and shout, and we can put you down for the winning team. Cause me and Format know what you mean.
Good looking, just plain ugly.
Can't, can't you see it?
Take a look in the mirror. Get, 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 get not fly. Good looking, just plain ugly.
ARTventure
Original around the world
ผมกลับบ้านก่อนนะครับมารับแล้วอาตีไปแล้วกลับกลับบ้าน
ใจเสนอในสิ่งที่คุณไม่เคยเจอ ถ้าไม่เคยก็ลองเปิด ตั้งแต่เกิดไม่เคยดูรายการเรากำเนิดในสิ่งที่คุณไม่รู้
เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรตีเป็นการคมนาคมทางใหม่นะครับตอนนี้กรุงเทพเราจะเปลี่ยนเป็นการใช้เฮลิคอปเตอร์กันต่อนะ
ใช่พี่ มันเป็นมันเป็นไอ้นี่ที่รับส่งของตลาด เวลาใครจะมาจะมีจุดให้ขึ้น
อ๋อแล้วขึ้นฮอเนี่ยเหรอ
ใช่พี่
ฮอทหารเนี่ยนะ
ใช่เขา
แล้วเขาพาไปส่งที่กรมเลยใช่ไหมเขาพาเข้าป่าเลยนะ
ขายป่า